จักมาบอกเลย บอกว่าเลข เลขสิออกสองหนึ่ง
ตัวเดียว
เออ ตัวเดียวโคโลเลย
โอ๊ย
คนละห้าหมื่น สองหมื่น สามหมื่น คนเขาเจ้าหลายคน
บ่
แบบว่าหมดบ้านเลยซะไป บ่ถูกแต่เสารั้ว
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
เอาครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยบอยไตนะครับเนาะครับวันนี้เรามีแนวทางของแม่รัฐนะครับแม่รัฐจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมงวดที่แล้ว 21นะครับได้มาจากไหนคือผีที่วัดบอกนะครับ FC ครับเออหลังจากที่เราต่องวดกันไปของคุณแม่นะหลุดเนาะครับแล้วคุณแม่ไปได้มาจากญาติพี่น้องนะฮะที่อยู่ในหมู่บ้านเขามาบอกนะครับผม คือคนที่เขาไปนอนวัดเนี่ยแหละครับผมเขาก็นอนในโบสถ์เนาะผีก็มาบอกเลขอะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยวฟังจากคุณแม่ดีกว่านะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นความฝันหรือว่าเป็นเรื่องจริงยังไงเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับผมครับสวัสดีครับแม่ครับ
จ้า
ครับผมก่อนอื่นเลยงวดที่แล้วที่แม่ต่องวดให้มันหลุดเนาะ
อืม
แล้วแม่ไปไปเอามาจากไหนครับมันเป็นยังไง
เขาเจ้าไปนอนวัด
เออ
ไปนอนอยู่วัด บัดนี้วัดในบ้านนั่นล่ะ บัดนี้ก็เลย เจ้าก็เลยฝันบัดนี้ เขาเจ้าก็เลยเว้าให้ฟัง
ครับ
ว่า พะ ผี ผีมาบอก
ผู้หญิง
ผีมาบอก
ผีมาบอกคนนอนอยู่หั้น
บ่ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะเพิ่นว่า
ฮะ ผู้ชาย
ผู้ชาย
เออ
โอ้ ผู้ชาย
บอกตัวเดียวแหม
ป๊า
โอ้
ดโถ
สองหนึ่งตัวเดียวเนี่ย
มากระซิบใส่หูบ่แม่
จักมาบอกเลย บอกว่าเลข เลขสิออกสองหนึ่ง
ตัวเดียว
เออ ตัวเดียวโคโลเลย
โอ๊ย แต่ว่าเพิ่นถูกชะตาเนาะ
เขาเจ้าก็เออ เขาเจ้าก็เลยไปซื้อ
ถูกชะตาคนนี้
ไปซื้อ ก็ซื้อบนซื้อล่างหั้นล่ะ
เออ
ป๊าด
บัดนี้ก็เลยถูก ให้ว่าถูกหมดบ้านบ่ถูกแต่เสารั้วแหม ได้คนละ
ป๊าด
ได้คนละสี่หมื่น
หมดหมู่บ้านนั่นน่ะ
อาได้ได้ได้คนเท่าไรนะ
ได้คนละห้าหมื่น สองหมื่น สามหมื่น คนเขาเจ้าหลายคน
บ่
แบบว่าหมดบ้านเลยซะไป บ่ถูกแต่เสารั้ว
โอ
ถูกซุคนซุคน
้
แปลว่าบ่เสียหายเลยเนาะ
ขนาดนั้นเลยบ่แม่
อือ เขาเจ้าบอกต่อต่อกันไป
ครับ
แต่ว่า อั่น ออกตัวเดียวนี่ล่ะ ซั้นเดะว่า
อื
เขาเจ้าก็เลยไปซื้อเลย
ม อื
ถูกซ้ำ
ม
เขาบอกต่อต่อกันไปน่ะ แต่ว่างวดนี้จั่งใดบุ เขาสิไปนอนอีก เขาสิเป็นจั่งใด
เขาไปนอนเขาไปสร้างโบสถ์เหรอแม่หรือว่าไง
บ่ได้ไปสร้างโบสถ์เขาไปนอนเฮ็ดหยังบุ นอนเฝ้าอิหยังบุในวัดนั่นล่ะ
ไปนอนคนเดียวเหรอครับ
นอนผู้เดียว
โอ้เขาก็ใจกล้าเนาะ
พระ เออ พากัน พระก็อยู่พอพระ
ครับ
ก็นอนอยู่กับพระนั่นล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าไปนอนอยู่หั้น ก็มาบอกเขาเจ้านะ
โอ้
ก็มาบอกว่าเลขสิออกสองหนึ่งจั่งซี้น่ะ
ก็คือที่วัดนั่นคือเขาให้เลขแม่นเหรอครับแม่หรือว่าไงตามประวัติความเป็นมา
ก็บ่ได้ว่าให้แม่น แต่ว่าเขาเจ้าไปนอนอยู่หั้นผีมาบอกแหม ผีบอกแหม
บอกบ่อยไหม
บอก บอกเทื่อนี้ล่ะ ที่ว่าสองหนึ่งนี่ล่ะ
สมัยก่อนสมัยก่อนบอกไหม
สมัยก่อนบ่ค่อยมีเดะ
หรือว่าไม่มีใครไปนอน
บ่ค่อย บ่มีคนไปนอน
โอ้
แต่ว่าผีหลายหลาย
เอ้าทำไมถึงว่าผีหลายแม่
ผีหลาย แต่สมัยแม่เป็นสาวเนาะ แม่มาหั้นผี
เออ
เขาเจ้าว่าผีอิหยังเกาะ เขาเจ้ามาไต่อึ่งไต่หยังเป็นผีเปรตนะ อยู่นอก อยู่นอกวัดแหม
เออ
อยู่ทางนาคูบ่
แถว เออ ทุ่งนาตุลอยน่ะ
ครับ
เขาสะกอยน่ะเออ
นาตุลอยแม่นอยู่ นาตุลอย
ผีเปรตหลาย
โอ้
ผีเปรตหลาย
แต่ก่อนอยู่
สมัยก่อนใช่ไหม
บ่แม่น สมัยแม่เป็นสาวนี่ล่ะ
โอ้ก็นานนานแล้วอะเนาะ
สมัยนี้ล่ะ เออ สมัยเป็นสาวบ่แม่น บ่แม่นสี่สิบปีแล้วบ่
พู้นแหล้ว
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ก็แม่ก็ได้หกสิบกว่าแล้วแม่นบ่ล่ะ
ก็คือว่า
หกสิบเจ็ดแล้ว
คนเห็นผีกันเยอะ
เห็นผีหลาย
อยู่ที่วัดนี้
อืม
แล้วทีนี้คนที่ชื่อไก่เนี่ยแกไปนอน
เออ เออ เขาไปนอน
ผีก็มาบอกเลย
ผีเลยมาบอก
สองหนึ่ง
เออ สองหนึ่ง
แกก็ไปบอกคนในบ้านเหรอครับแม่
เออแกก็บอกต่อต่อกันไป เขาเจ้าก็ซื้อ
อืม
ซื้อหมดเลย มันก็เลยถูกตั่ว
โอ
แต่ว่างวดนี้สิมีคนไปนอนอยู่
้
เขาเจ้าสิเว้าให้ฟังอยู่เดะ
ทีนี้ต้องให้แม่แล้วเป็นคนตามให้นะแม่เนาะหรือว่าเขาได้หรือยังครับแม่
อืม จักบ่ทันไปเข้าไปอยู่ ถ้าเขาได้แล้ว
แม่ตามให้หน่อยเด้อ
เออ ถ้าเขาได้แล้วสิมาบอก เดี๋ยวมื้ออื่นสิเข้าไปอยู่ดอก สิเข้าไปอยู่
ไปเบิ่ง
แสดงว่าเขาถูกกันทั้งหมู่บ้านเลยเหรอครับแม่
เออพวก เอ่อ หมู่บ้าน พวกยายปูพวกหยังก็ถูก
ป๊าดโถ
ถูกหมด
ป๊า
พระก็ถูกนะ
ด พระก็ถือ
พระก็ถูก พระก็ซื้อนำ
โอ้ แต่ว่าถูกชะตากั้นเนาะ
โอ
บ่ถูกชะตากัน แล้วก็เลยมาบอกกัน
แสดงว่าคุ้มโนนนี่คือถูกกันทั้งหมู่บ้านสองหนึ่ง
เออ คุ้มโนนถูกหลาย
อืม
ป๊าดโอ้ดีใจกับเขาเนาะแม่เนาะ
สองหนึ่ง อืม โอ้ถ้าแม่เข้าไปคือสิถูกอยู่ดอก
เออ
บ่แม่บ่ได้เข้าไป
ครับ
ปู่เว้าให้ฟัง
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวให้แม่เป็นสะพานบุญบอก FC ทางบ้านก็ได้เนาะ
อืมเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเข้าไปเบิ่งอยู่ดอก
อืม
บ่ทันไป
ครับ เอา FC บ้านยางที่รับชมรับฟังนี่ ถ้าเกิดได้ตัวเลขก็บอกแม่รัฐหน่อยเด้อ เอาเดี๋ยวก่อนจะไปเอาตัวเลข แม่ฝันบ้างไหม
ฝันอยู่ ฝันว่าได้กินข้าว
โอ้เอาใส่หัว
อืม อืม ฝันอยู่ เอาจำได้แล้ว ฝันว่าได้กินข้าว
อา ครับ
ข้าวแล้วมีอยู่สองถ้วยสองจาน
ครับ
สองจานมันสิแม่นอิหยัง มันสิบ่สองศูนย์บ่ เลขก็ดาย สองจาน
โอ้สองศูนย์เอาต่องวดไว้ก่อนนะแม่เนาะก่อนที่จะ
อืม สองศูนย์
ไปเอาตัวเลขเนาะ
จานก็เจ็ดเจ็ด เจ็ด จานก็เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
อืม
ตั่ว มีเท่านั้นแหละ
เจ็ดสองศูนย์แม่รัฐนะครับ
อืม นอนฝันเมื่อคืนนี้ ได้กินข้าว <laughs> จะมีใส่จานสองจาน
อืม ก็คือว่าต้องให้แม่แล้วเป็นคน
เดี๋ยวไปเบิ่งซะก่อน
ไปดูให้
เออ ไปเบิ่งว่าผู้ใดไปนอนแหน่ เพิ่นสิเว้าให้ฟัง
ครับ
ไปสืบถามก่อน
โอ้เขาถูกกันหลายเลยครับแม่
หมดบ้านจั่งว่า
เออ
บ่ถูกแต่เสารั้ว
หมดบ้านโนนเลย
อา
อือถูกหลาย
ป๊า ดเพิ่นให้
ขนาดพระยังถูก
ขนาดพระยังถูก พระถูกก็สี่หมื่นห้าหมื่นพู้นน่ะห้าหมื่น
ป๊าดป้าจ่อยน่ะ
โอ
เออ
้
ดวงเพิ่นเนาะ
อืม
ยังไงก็ตามให้หน่อยนะแม่เด้อ
เออ เดี๋ยวสิไปลองเบิ่ง
ให้ FC ทางบ้านได้
เดี๋ยวสิไปถามเขาเบิ่ง
ครับ
บ่ มื้อ มื้อนี้บ่ได้แวไปบ้านโนน
บ่ได้ไปบ่
มาก็ย่างไป เออ
แล้วแม่ไปเอาเขามาเล่าให้ฟังเหรอหรือว่าไง
เออ เขามาเว้าให้ฟังก็ว่าว่า โอ๊ย เอื้อยติ๋มก็ยังได้
บ่ไอติม
โอ้ เอื้อยติ๋มก็ได้ คือได้คือกันหมด
ไอติมก็ได้โอ
อืม
้
โอ
ถูกหมด้ยังว่ามื้อ
ครับ แสดงว่าถูกกันทั้งนั้นเลย
ถูกหมดเลย คุ้มเลย
คุ้มโนน
อ
คุ้มโนนเลย
หมดบ้าน
า
หมู่สิบเจ็ด
เลยโอ้ หมู่สิบเจ็ดถูกหมด
เออ หมู่สิบเจ็ด
คือผีมาบอก
อืม ผีมาบอก ตัวเดียวไว้ล่ะเนาะไผสิบ่ซื้ออืม
โอ้เฮี้ยนอยู่เดะเนาะแต่กี้เนาะ สมัยแต่กี้เฮี้ยนอยู่เดะเนาะ
อืม
ปล่อยหางมาบอกหางเดียวเลยเนาะเม็ดเดียวเลยเนาะ
อืมอย่างเดียวเลยบ่ขึ้นบ่ลงเลย
โอ้ เม็ดเดียว ป๊าด
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง เลขที่บ้านเราซ้ำ <laughs> บ่ซื้อ
โอ
ป๊า
้
ดโถเนาะ
โอ้ FC พิมพ์รอไว้นะครับ รอตัวเลขเลขผีบอกเลขผีวัดนะครับ ผีที่อยู่ในวัดมาบอกเนาะแม่เนาะ
ในวัดตัวเดียวเลย
โอ้ตัวเดียวเลยไม่ถูกแต่หลักหัว
อืม บอกตัวเดียว อืม ตัวเดียวเลยแหม สองหนึ่งเลยแหม
โอ้โฮ เนาะ เต็มเต็มเนาะ
โอ้ ผู้ข้าบ่ได้ไปเด้อ คันไปก็สิซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ดอก เออ ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่นั่นดอก เพราะว่ามันออกรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ครับ
มันออกรางวัลที่หนึ่ง เราต้องซื้อบนซื้อล่างไว้
อืม ครับ ก็เป็นเลขผีบอกนะแม่เนาะวันนี้เอาความฝันแม่ไปก่อนฝันว่ายังไงนะแม่เอาทวนอีกสักรอบนะ
อืม น่ะ ฝันว่าได้กินข้าว
เอาเอาถือ
กินข้าวแล้วก็ จานสองจาน จานก็เป็นเจ็ดใช่ไหมล่ะ แล้วก็สอง
จานก็เป็นเจ็ด
สองอันก็เป็นศูนย์
มันก็กลมกลมเนาะ
อืม
อันนี้เอาเอาความฝันแม่ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวส่วนเลขผีบอกนั้น เดี๋ยวให้คุณแม่ไปตามให้นะครับ FC ครับเอายังไงพิมพ์รอไว้พิมพ์รอไว้นะครับเนาะครับเขาถูกกันหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านนะครับ แม่ก็เลยอยากมาแบ่งปันนะครับ
ตัวเดียว ตัวเดียวเลย
นะครับผม
แต่งวดนี้ก็สิจักตัวเท่านั้นล่ะ สิไปอยู่ คันบอกตัวเดียวก็นำเอาเลยแหล้ว
เอาวันนี้เป็นเลขของคุณแม่ฝันว่าได้กินข้าวสองจาน
อืม
นะครับจานก็คือเจ็ดก็เลยตีเป็นเจ็ดสองศูนย์
อืม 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 720
เราต่องวดไว้ก่อนอันนี้เป็นเลขความฝันคุณแม่เนาะ
ความฝัน
ครับ เดี๋ยวยังไงใกล้ๆ หรือว่าคุณแม่ได้มาจะทำคลิปฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คุณแม่ก็มาบอกนะครับอ่ะขอบคุณแม่รัฐครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ
ค่ะ